បងប្អូនប្តីប្រពន្ធមួយគូនេះគ្រោងមកលេងកម្ពុជាត្រឹមតែមួយសប្តាហ៍តែប៉ុណ្ណោះតែបែរជាត្រូវពន្យាពេលនៅកម្ពុជារហូតដល់ទៅជាង1ខែតើមានរឿងអ្វីកើតឡើងចំពោះពួកគាត់បងប្អូនថ្មីថ្មីនេះប្តីប្រពន្ធបរទេសមួយគូដែល
แม่เกิดเป็นอาเสียมนี่อะไรอะไรก็ผิดนะครับอยู่ดีๆก็มีคนตั้งคำถามว่าหรือว่าที่ฝรั่งมังค่านั้นไม่นิยมมาเที่ยวที่วัดอังกอร์รวมถึงกัมพูชามันเป็นเพราะพวกบ้านเลขที่2นี่แหละที่ชอบไปบอกฝรั่งมังค่าว่าอย่าเดินทางมาที่กัมพูชาเพราะประเทศนั้นมันมีแต่พวกโจรเอาอะไรกันล่ะครับเนี่ยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ที่โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังไปเดือดเป็นร้อนกันเลยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่มโนขึ้นมาเองทั้งนั้นแต่ต้องขอเท้าความไว้นิดนึงนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยมันมีสามีฝรั่งคู่หนึ่งที่เขาทำคอนเทนต์อยู่ที่กัมพูชานะครับและเขาก็น่าจะอยู่ที่กัมพูชามาสักระยะหนึ่งแล้วนะซึ่งนาก็ลองเข้าไปเชิบแอบส่องที่ Facebook ของฝรั่งคู่นี้เนี่ยอยากจะบอกว่าทั้งคู่นี้เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการออกมาเคลมชุดไทยตั้งแต่แรกๆเลยนะครับคือถ้าเข้าไปดูที่เฟซของฝรั่งผัวเมียเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการใส่ชุดไทยมาตั้งนมตั้งนานแล้ว แล้วก็ชอบบอกว่าเนี่ยคือชุดประจำชาติของเขมรอะไรโน่นนี่นั่นซึ่งเอาตรงๆดูก็รู้นะครับว่ามันเป็นคอนเทนต์เอาใจคนเขมรเรียกยอดไลค์ยอดแชร์จากคนเขมรให้เข้ามาเชิดชูอะไรโน่นนี่นั่นลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับไอ้เจ้าแสนจันลิศกุลนักมวยกุนขแมร์ก่อนหน้านี้แหละที่พยายามจะเรียกกระแสเอาใจคนเขมรให้รักให้หลง ซึ่งเขมรทุกๆคนก็ตกหลุมพรางกันแบบไม่รู้ตัวนะครับและประเด็นมันเนี่ยมันก็อยู่ที่สองสามีภรรยาคู่นี้นี่แหละโดยประมาณสักวันที่17ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสองสามีภรรยาเนี่ยเขามีการไลฟ์สดบริเวณแถวๆหน้าวัดอังกอร์แล้วก็มีการพูดอวยประเทศกัมพูชานะครับว่าที่นั่นเนี่ยมีอะไรดีอะไรเด่นบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเนี่ยอร่อยผู้คนจิตใจดีอยู่แล้วสบายอย่างกับอยู่บ้านตัวเองอะไรโน่นนี่นั่นนี่แสดงว่าตั้งแต่มาอยู่นี่คือยังไม่เคยโดนโจรปล้นใช่ไหมครับเนี่ยถึงได้พูดออกมาแบบนี้แต่ช็อตเด็ดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอยู่ดีๆนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่สองผัวเมียเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยไปเที่ยวที่อื่นมาก่อนแล้ว ที่นั่นเนี่ยก็บอกกับเขาว่าอย่าคิดไปเที่ยวที่กัมพูชาเพราะประเทศนั้นมันมีแต่พวกโจรมันมีแต่แก๊งอาชญากรถ้าไปเนี่ยระวังจะโดนอุ้มหายแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่เขาไม่เชื่อแล้วก็ตัดสินใจเดินทางมาด้วยตัวเองแล้วพอมาถึงเนี่ยกลับเห็นว่ามันไม่ใช่เลยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงผู้คนจิตใจดีแก๊งอาชญากรเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะอยู่แล้วก็มีความสุขอย่างกับอยู่บ้านเกิดของตัวเองก็คืออวยแล้วก็เชิดชูกันแบบสดๆซึ่งมันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันหลายต่อหลายคนเลยนะครับมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะไอ้ประเทศที่บอกว่าอย่าไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยมันคือประเทศอะไร และแน่นอนนะครับทุกคนที่เป็นคนเขมรก็คิดไปในทิศทางเดียวกันก็คือมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไทยแลนด์อย่างแน่นอนซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะอะไรอะไรก็มาโทษชาวอาเซียมซะอย่างนั้นซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ลืมไปแล้วล่ะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อเกาหลีสื่ออินเดียสื่ออังกฤษก็เคยมีการรายงานข่าวนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นไปได้อย่าคิดที่จะลิไปเหยียบที่นั่นโดยเด็ดขาดเพราะเต็มไปด้วยแก๊งอาชญากรแล้วก็พวกแก๊งอุ้มหายถ้าอยากจะมีอายุวนะสุขะพลังที่มันยืนยาวเนี่ยทางที่ดีอย่าคิดเอาเท้าไปสัมผัสที่นั่นโดยเด็ดขาดคือฝรั่งสองคนนี้เขาอาจจะได้ยินข่าวมาจากสื่อพวกนั้นก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ชาวอาเซียมเราก็ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนเขมรเขาก็ฟันธงไปในทิศทางเดียวกันว่าต้องใช้แน่ๆมันต้องใช้แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้แต่แกะเฮ้ยนี่มันเพลงของแรปเตอร์นี่หว่าแม่และลองสักเก่าเชียเด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่น่าจะรู้จักกันนะครับสำหรับเพลงนี้อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีอินฟูเขมรคนดังที่เรารู้จักกันดีอย่างไอ้เจ้าหมอเขมรเสมรัตนานะครับที่ตอนนี้น่าจะกำลังเรียกกระแสฟอกขาวให้ตัวเองอยู่เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เจอเจ้าหน้าที่จับคดีเปิดคลินิกเถื่อนนะครับซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะ โดนคดีเปิดคลินิกเถื่อนตั้งหลายแห่งแต่ทำไมยังลอยหน้าลอยตามาทำคลิปได้อยู่เนี่ย ทำไมถึงไม่โดนจับเข้าคุกอันนี้นะก็แอบสงสัยอยู่หรือตอนนี้อาจจะกำลังหาเงินประกันตัวอยู่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยก็โอ้โหแห่ทำคลิปเรียกยอดไลค์เรียกยอดวิวบ่อยมากๆและแน่นอนแกก็ได้มีการทำคลิปแสดงความสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะประเทศที่ไปบอกกับ2นักท่องเที่ยวผัวเมียนี้ว่าอย่าไปเหยียบที่กัมพูชามันเป็นประเทศไทยหรือเปล่าซึ่งแน่นอนเขาก็คิดว่ามันเป็นไทยเรานี่แหละทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้แล้วเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นใครที่บอกว่าอย่ามาเหยียบที่กัมพูชาแต่อยากจะฉีกปากไอ้คนนั้นมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นพวกบ้านเลขที่2เพราะส่วนใหญ่พวกพนักงานขับรถพวกพนักงานบริการหรืออื่นๆทุกๆคนที่อยู่พวกบ้านเลขที่2เวลามีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเขาเขามักจะพูดเรื่องที่ไม่ดีของกัมพูชาเพื่อที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแน่นอนมันจะต้องเป็นพวกบ้านเลขที่2พวกเขาไม่ต้องการให้กัมพูชาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งของเอเชียคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้กัมพูชาเป็นประเทศที่ยากจนแต่ณปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเรามีครบทุกอย่างหลังจากนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาและโชคชะตาเพราะยังไงประเทศของเรานั้นเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่ดีงามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่พวกบ้านเลขที่2ก็ได้ทำไมถึงคิดว่าเป็นพวกเขาบางที่อาจจะเป็นพวกเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้หรอกนะว่าใครรู้แต่ว่าพวกเขานั้นไม่ต้องการให้เรานั้นเจริญรุ่งเรืองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้เลยว่าต้องเป็นพวกบ้านเลขที่2พวกเขาถูกปลูกฝังวัฒนธรรมของลูกหลานตัวเองว่าให้บอกกับนักท่องเที่ยวทุกๆคนที่เดินทางไปที่นั่นว่ากัมพูชาเป็นสถานที่ที่อันตรายและไม่ควรเดินทางเข้ามา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเจอฝรั่งหลายคนมากๆที่บอกว่าเวลาที่เขาไปประเทศอื่นๆ คนมักจะบอกว่าอย่าเดินทางมาที่กัมพูชา เพราะมันอันตรายทำให้พวกเขานั้นไม่อยากมา แต่พอได้มา เขาก็รู้ว่ามันแตกต่าง และนี่คือสิ่งที่ฝรั่งหลายๆ คนบอกกับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า พวกเราชาวเขมรจะต้องรักษาความดีงามของเราเอาไว้ เพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะให้เรานั้นเจริญไปกว่าพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเคยมีโอกาสไปเที่ยวที่อังกฤษ เจอฝรั่งหลายๆ คนเขาอยากจะมาเที่ยวที่กัมพูชานะ แต่ดันมีพวกบ้านเลขที่2ไปบอกว่าอย่ามาเพราะมันอันตราย แถมพวกเขายังชอบดูถูกและพูดจาไม่ดีกับคนเขมรด้วย ถึงแม้ผมจะพยายามอธิบายว่ามันแตกต่างจากที่คุณคิด แต่ฝรั่งเหล่านั้นก็มักจะเชื่อพวกบ้านเลขที่2มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยชอบบอกกับนักท่องเที่ยวว่า อย่ามาที่กัมพูชาเพราะมันไม่ดีมันอันตราย อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนที่ทุกๆคนคิด คนเขมรนั้นใจดีแล้วก็มีรอยยิ้มกันทั้งประเทศ ตอนนี้ก็กำลังทำแคมเปญ Smile of Cambodia แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเราคือประเทศแห่งรอยยิ้ม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เอาตรงๆนะ ผมเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย มีคนไทยหลายคน เขาบอกว่าจริงๆ อยากจะลองมาเที่ยวที่กัมพูชา อยากจะมาเดินดูวัดอังกอร์สักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่พวกเขาก็ไม่กล้ามาเพราะพวกเขาคิดว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อันตราย และเขาก็ต้องการที่จะปิดประตูชายแดนด้วย ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงได้คิดแบบนั้น เขาไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฝรั่งเป็นคนต่างชาติ เขาไม่ได้เกิดที่กัมพูชา แต่เขายังยกย่องกัมพูชาขนาดนี้ แล้วดูคนเขมรสิ บางคนยังดูถูกประเทศบ้านเกิดของตัวเองเลย มันน่าขายหน้ายิ่งนัก เราเป็นคนกันเองแท้ๆทำไมถึงเหยียบย่ำกันเอง ควรที่จะละอายเพื่อนบ้านบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ประเทศไทย ประเทศลาว พวกเขามักจะยกย่องและเชิดชูประเทศของตัวเอง มีแค่เราเท่านั้นแหละที่ชอบดูถูกประเทศตัวเอง ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ ก็คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เลยก็ว่าได้นะครับ ที่คิดว่าประเทศที่ไปบอกฝรั่งมังค่าว่าอย่าลิมาเที่ยวที่กัมพูชา ก็น่าจะเป็นประเทศไทยเรานี่แหละ โอ้โห นี่ขนาดไม่มีหลักฐานยังมโนกันไปไกลเลยนะครับเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในฐานะที่น้าก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับน้าขอพูดไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเดินทางไปที่กัมพูชาก็ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวก็รู้เองนะครับว่าที่นั่นเนี่ยมันมีโจรมันมีขโมยจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ แต่น้าคนหนึ่งเนี่ยไม่ขอไปนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ